ดูกระรอกตัวนี้จะมากินมะละกอช่วงใกล้เที่ยงเนาะ เป็นกระรอกคิ้วขาว วันนี้รู้สึกว่าจะมีแดดเนาะ แดดแรงมากนะครับวันนี้ ช่วงใกล้เที่ยงแบบนี้ก็ กระรอกหลายตัวนะครับเราก็พักผ่อน หลบแดดกัน ก็จะไม่ค่อยเห็นกระรอกมากินมะละกอ ช่วงกลางวัน จะมาก็มาตอนเช้านะครับ หรือเป็นช่วงบ่ายเนาะ กระรอกก็จะมาน้อยลง ผมเห็นกระรอกแดงตัวหนึ่งกำลังมาเนาะ เป็นกระรอกแดงสวย คิ้วขาว ออกมาแล้ว <laughs> ตัวตัวใหญ่มากนะครับเนาะ แล้วก็เป็น กระรอกที่สวยงามมาก สีขนเขาแดงเลยเนาะ ออกแดงสวยงามนะครับ ขอบตาก็เป็นสีขาว กระรอกแดง ขอบตาสีขาวเนี่ยมีมีหลายตัวนะครับ บางตัวก็สีขนก็จะออกสีน้ำตาลนะครับ โอ้กระรอกตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็ เป็นกระรอกแดง คิ้วขาวเหมือนกันนะครับ ไปแล้วกระรอกตัวนั้น ไม่แย่งกันก็ดีเนาะนะครับ กินใครกินมัน น่ารักดีนะครับ มะละกอก็สุกน่ากินมากนะครับ อิ่มแล้วกระรอกแดงตัวนั้น ไปแล้วเนาะ ขึ้นไปแล้ว ไปแนบนะครับ ตัวนี้กินเยอะเนาะตัวนี้ อ่ะไปเหมือนกันนะครับเนาะ อิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ